ครับผมวันนี้ก็อยู่กับสจรีวิว วันนี้เราจะไม่รีวิว เราจะมาแนะนำแล้วกัน นะครับสำหรับในปัจจุบันเนี่ย การ์ดจอมือสองมันค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกบ้างอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนแหละถ้าตระกูล อาร์ เอ็กซ์ หรือ จี ที เอ็กซ์ ก็น่าจะหรือ อาร์ ที เอ็กซ์ ก็ตามแล้วแต่ในปีต่ำกว่า สองพันยี่สิบสาม แล้วเนี่ยก่อนเหมืองแตกเนี่ยการ์ดจอก็เอาไปขุดเหมืองค่อนข้างเยอะนะครับ ทีเนี้ย เราเราจะซื้อการ์ดจอมาเล่นเกมสักราคาถูกๆในหลักพันเนี่ย มันก็มีตัวเลือกเยอะเนาะถ้าที่เราเรียกแล้วไอ้หลายๆตัวเนาะ เราก็เลือกไม่ถูกว่า เอ๊ะ ซื้อตัวไหนดี นะครับเอาเป็นว่าก็เลือกซื้อตาม การ์ดจอที่เราต้องการแล้วกัน แต่ทีนี้ เราจะซื้อการ์ดจอไงล่ะ ให้มันไม่เสียเวลา ให้มันเล่นเกมแล้วรู้สึกสบายใจนะครับ อย่างการ์ดจอมือสองเนี่ย ประกันประกันอย่างมากสุดก็เจ็ดวันสามวัน หรือไม่ก็เดือนนึงอะนะครับ แต่บางทีเนี่ย ถ้าถ้าเรามีโอกาสได้ไปเดินเราอาจจะเห็นของจริงก่อน สภาพภายนอก ดูสภาพภายนอกได้อะไรได้ แต่ถ้าสั่งมาก็ยากหน่อย ยกเว้นถ้าสั่งจากพวกแอปส้มหรือ แอปหลักๆที่คืนของได้ก็ดีหน่อย นะครับ ซึ่ง การ test อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ สะดวกกับทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆ เอาไว้ดูนะครับว่า การ์ดที่เราจะซื้อเนี่ย มันน่าเล่นขนาดไหน เราจะเห็นได้ว่ามีการ์ดสองตัวนะครับ Gigabyte กับ เอ็ก เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ ทั้งคู่นะครับ ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยก็ดู เอ๊ะ ก็การ์ดจอเหมือนกัน นะครับ แต่เรามาดูสภาพกันดีกว่า นะครับ อ่ะ ดูที่ เอ็ก เอฟ เอ็กซ์ ก่อน ตัวนี้นะครับก็ เพจ ค่อนข้างที่จะเนียนนะครับ พัดลมพัดลมซิงค์อะไรก็ค่อนข้างเนียนนะครับ ร้านเขาก็มีแปะ test ด้วยเนาะ ก็ปกติเขาต้องเล่น full mark กันอยู่แล้วแหละ พวก test อุณหภูมิ test อะไร อาจจะนั่นหน่อยนะครับ อันนี้ก็งอนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ดูท่อไปครับ ท่อไปชุดใหม่ นะ สีสวยดี นะครับ เป็นตัวนี้รู้สึกจะเป็นการ์ดจีนพวกตระกูล สองศูนย์สี่แปด นะครับ อืม จะดูได้ว่าทองแดงเนี่ยสวยเนียนเลยนะครับ ช่องพอร์ตไฟก็นั่นน่ะก็มีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเอามือปัดก็ออก นะครับ พัดลมพัดลมและฝุ่นเล็กน้อยแต่ก็ปัดออกนะครับ อ่า ส่วนของทองแดง เอ้ยไม่ใช่ ท่อซิงค์นะครับ ก็ดูดีอยู่ มีฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีคราบสนิมอะไรขนาดนั้น นะ อ่ะ พวกรูน็อตก็แน่นอนครับ พวกนี้อาจจะโดนแกะเปลี่ยนซิลิโคนมาบ้างแล้วอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ดูได้ว่า ก็เก็บค่อนข้างดีนะครับ เห็นนะรู รูไม่เยินมาก แล้วก็ไม่เป็นคราบอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนของ แผ่น พี ซี บี ไอ้พวกซ็อกเก็ตต่างๆนะครับ เห็นได้ว่ามัน ทองหมดเลย ไม่มีคราบอะไรเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ นะครับ อันเนี้ยเราดูสแกนแค่เนี้ย อาจจะมีสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็พอรับได้ อันนี้เราดูภายนอกแล้ว โอเค แบบเนี้ยผมผมมองว่าโอเคนะ อืม ดูดิทองแดงสวยๆ กิ๊บๆนะครับ เก็บงานมาค่อนข้างดี นะ โอเค แต่เสียดายตัวนี้มันเป็นแบบท่อเดียวเนาะ น่าจะเป็นท่อคู่อะไรเงี้ย นะครับ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูเทียบกับการ์ด ที่ผ่านการขุดหนักๆกันมาบ้าง นะครับ อันเนี้ยไม่ไม่ค่อยน่าเล่นเพราะว่าถึง test ผ่านแต่อายุสั้น ผมเจอมาหลายตัวแล้ว ร่วงบ่อยที่สุดแล้ว <laughs> นะครับ โอเค คนขายก็จะบอกว่ามีสนิมเล็กน้อย หรืออะไรก็ตามนะครับ test ผ่านแต่มีสนิมเล็กน้อย อ่ะดูนะครับ เพจมีสนิมเล็กน้อยนะครับ ตามพอร์ตตามอะไร ตอนแรกก็ไม่ได้ซีแล้วหรอก นะครับอ่ะต่อมาพัดลมอ่ะก็ดูสวยที่นะครับ ดูหมุนได้ง่ายดี นะครับ ลองดูข้างในเนี่ยสนิม นะครับอ่ะ อ่าดูข้างนอกนะแต่ดูดูพวกสีท่อสีอะไรครับ ดูฝุ่นข้างใน เห็นได้ว่ามันผ่านความร้อนมาหนักขนาดไหน นะครับเดี๋ยวผมเอาเทียบให้ดู อ่ะ รูน็อตเริ่มเป็นสนิมหมดแล้วนะครับแม้กระทั่งข้างในนะ นี่เป็นหมดแล้วนะครับ ท่อดูท่อทองแดง ท่อไปนะครับก็สีแบบ ผ่านความร้อนโชกโชนมากนะครับ <laughs> ดูเพจข้างในไอ้ดูซิงข้างในนะครับก็โอเค อ่าเห็นว่ามันผ่านความร้อนมาค่อนข้างเยอะนะครับ แม้กระทั่งรูน็อตพวกนะครับก็เริ่ม ไข ก็รอบข้างเริ่มมีสนิมเห็นนะครับ ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้างนะแต่ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยกระแทกมาหน่อย เราก็มาดูตรงเรื่องของซ็อกเก็ตตัวเสียบเนาะเห็นแล้วว่าเนี่ย มันมีคราบสนิมเล็กๆ คราบเขาเรียกว่าคราบเกลือหรือสนิมนั่นแหละ ซึ่งบางทีมันขัดไม่ออกนะครับ ไอ้พวกนี้แหละมีปัญหาทำให้เครื่องมันเปิดไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับ ร้ายแรงสุดก็ เสียเลย นะครับ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งยิ่งยิ่งชัดเลย เห็นไหมครับ เป็นคราบเงี้ยนะครับ ทำให้เครื่องดับได้อะไรได้ ซึ่ง ถ้าให้เลือกนะ การ์ดแบบนี้ผมไม่เลือกเล่นดีกว่า นะ ถ้าถ้ามีสองตัวมาวางคู่กันแล้วเป็นชื่อแบรนด์ Gigabyte เอ็กซ์ เอ็กซ์ มันก็ยืนยาวแล้วแหละก็ ผมยอมเลือกอันนี้ดีกว่า นะครับ ถ้าเทียบสภาพ อ่ะ ดูสภาพรวม คู่วางกัน นะครับ อันนี้ยังไม่รวมผล test นะ ซึ่งผล test อะอุณหภูมิตัวเนี้ยอยู่ราวๆเจ็ดสิบ ปึมๆเกือบ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า อุณหภูมินะครับ ตัวเนี้ยทะลุไปแปดสิบ แปดสิบเก้า ตัวนี้เกือบเก้าสิบองศาเลยนะครับ แสดงว่าซิลิโคนไปแล้วนะ นี่คือ test จากเคสเดียวกัน นะครับ ซึ่งแจ็คพอต อีกข้อหนึ่งคือ ตอนนี้น้องสุขิตแล้วนะครับ ก็คือมีอาการเล่นแล้ว เขาเรียกว่าอยู่ๆภาพหายนะครับ แล้วก็ แล้วก็ยังไงอะภาพหายแต่มีเสียงนะครับ restart เครื่องมาใหม่ ไม่เจอ driver แล้วนะครับ Gigabyte ที่ผมเคยเจอมี Gigabyte Aorus สองอย่าง นะครับ อ่ะ อันนี้เฉพาะเพจนะ พวกแผ่น ต้องทางนี้สิ อืม อ่ะอีกทาง อ่ะนะครับ ความเนียน แล้วก็ท่อปั๊บ ซึ่งน้องอยู่ข้างล่างน้องอาจจะดูยากแล้ว นี่ ประมาณนี้ แต่ตัวช่วยเลือกการ์ดจอในกรณีถ้าเราไปซื้อแบบไม่ได้ test ไม่ได้อะไรก็ลองดูสภาพภายนอกเป็นทางเลือกก่อนละกันเนาะ ก็ ผมว่ามันช่วยได้อย่าง แหละ ว่าดูเบื้องต้นว่าการ์ดมันใช้งานหนักไหมหรือมันเปลี่ยน part อะไรมาบ้างเบื้องต้นแล้ว นะครับ เพราะอย่างที่ว่าการ์ดมือสองเกลื่อนมากแล้วก็ ตัวเลือกเยอะราคาไม่ห่างกันมากนะครับ ก็เลือกกันดีๆแล้วกัน อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็ใครมีอะไรแลกเปลี่ยนก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็แนะนำกันได้เนาะ ตัวนี้ มีอะไรก็ คุยกันได้ แนะนำกันได้ นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แค่มาบ่นที่จะว่า เสียเวลาการ์ดจอเน่า เซ็ง <sighs>